ครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับเทพวายุ S13 นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเล่นเกมยุทธภพไม่ครบบาทอย่างไรให้ได้ตังค์นะครับ มาดูครับว่าเกมนี้เขาหาตังค์กันยังไงนะครับ ที่แบบ ได้ตังค์จริง ๆ นะครับ ตัวนี้ เราก็เข้าไปที่ตัวเกมนะครับ สมมติว่าคือเราเล่นมาใน เลเวลหนึ่งแล้วนะครับ คือ ผมจะเข้าตัวให้ดูครับ ครับหลังจากเข้ามาหน้าเซิร์ฟแล้วนะครับ เราก็กดเข้าไปนะครับเซิร์ฟที่เราเล่นอยู่นะครับ นะครับหลายคนนะครับสงสัยว่า มันทำเงินได้ยังไงนะครับ เกมนี้เล่นยังไงให้ได้เงินนะครับ อันนี้ผมเล่นมาได้เลเวลนะครับ60 มันไม่จำเป็นนะครับว่าคุณต้องเลเวล60 ถึงจะ ทำรายได้ได้นะครับ คือ มันมีเทคนิคอย่างนี้ครับ หน้านี้นะครับมันจะมี เงินนะครับสองอย่างนะครับ คือเงินผูกมัดกับไม่ผูกมัดนะครับ เงินไม่ผูกมัดจะอยู่ช่องด้านซ้ายนะครับ เงินผูกมัดจะอยู่ช่องด้านขวาสุดนะครับ แล้วสิ่งที่เราทำเงินได้นะก็คือเงินที่ไม่ผูกมัดนะครับ สามารถขายต่อให้เพื่อนๆนะครับ ที่เล่นเกมกันอยู่นะครับ แล้ว คำถามที่ถามมาบ่อยนะครับว่าเราจะทำยังไงให้ได้ตังค์ไม่ผูกมัด ในนี้นะครับเกมมันก็จะให้หานะครับตังค์ไม่ผูกมัด หลายวิธีครับหนึ่งเลย การลงดันนะครับ หาของมาขายในร้านนะครับ หาของมาขายหรือว่า ทำภารกิจขนตังนะครับนี่ครับหน้าภารกิจประจำวัน มันก็จะมีภารกิจอันดับราชานะครับ อันดับราชาก็จะทำได้อยู่ 8 ครั้งนะครับ ผมก็กดเข้าร่วมนะครับ มันจะมาหน้าอันดับราชาเนี่ยครับ ใน8ภารกิจนี้นะครับ ในที่นี้ไม่มีตัวไหนได้เงินเลยนะครับ ผมมีหิน request นะครับอยู่ 4 ก้อนนะครับ ผมก็ request เพื่อที่จะเอา quest นะครับ ที่มันได้ตังค์นะครับ มาดูครับมันก็จะมีอยู่ 2 สีนะครับ สีส้มครับ สีส้มกับสีม่วงจะได้ตังค์ไม่ผูกมัดนะครับ แล้วก็ค่า EXP แล้วก็ตังค์ผูกมัดด้วยนะครับ ด้านขวานะครับจะเป็นรายละเอียดของรางวัลที่ได้นะครับ เงิน silver นะครับ 9,800นะครับใน quest สีส้มนี้ครับเราก็กดรับภารกิจไปครับ ไอตัวนี้เราจะรับเลยก็ได้ครับ แต่มันได้น้อยนะครับ7,500ครับผมก็รับไปก่อน นะครับแล้วก็กดค้นหาเส้นทางนะครับ มันก็จะ วิ่ง quest เองของมันนะครับ เนี่ยครับมันก็จะวิ่ง quest เองมันนะครับ แล้วก็กด AI ครับให้มันตีเองนะครับ หลังจากนะครับที่เราทำภารกิจอันดับราชาเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดรับนะครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ เมนูช่องภารกิจนะครับ กดรับสำเร็จนะครับ มันก็จะได้ ตังค์นะครับ ในตามข้อตกลง ตอนนี้ตังค์ผมมีอยู่แค่ 380,000 เองนะครับ วิธีการหาของนะครับ หาของมาขายนะครับ ดูหน้าโลกครับที่เขาพิมพ์เห็นไหมครับ มีคนชื่อหมูนะครับ รับนะครับของม่วงนะครับ30เลเวล30ถึง40 ชิ้นละ 10K ครับ 10K ในที่นี้ก็ชิ้นละ 10,000 นะครับ50ถึง60 รับชิ้นละ 20K ชิ้นละ 20,000 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องทางนะครับในการหาเงินไม่ผูกมัดนะครับ ถ้าเราได้เราจะไปหาของม่วงเวล30 ที่ไหนนะครับ ตามที่ คนเล่นคนนี้ต้องการนะครับ เราก็มาที่ดันจูเซียนนรกนะครับ จูเซียนนรกนี้จะเป็นของดัน30นะครับ มันก็จะได้2สีทองด้วยสีม่วงด้วยครับ เราก็กดเริ่มนะครับ เริ่มท้าดวลนะครับ ผมก็เปิด AI ไว้นะครับ ในดัน30 เพราะว่าพลังมันเยอะแล้วครับ มอนเตอร์ตีไม่ตายนะครับผม บอสมาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะจบดัน30นะครับ โอ้พอดีเลยครับ ได้ของทองด้วยนะครับ ได้ของสีม่วงด้วย จะเอาไปเลยครับผมท้าดวลสำเร็จนะครับ หลังจากที่เราออกจากด่านมาแล้วนะครับ เราก็ทำการเข้าไปที่ร้านฝากขายนะครับ แล้วก็ฝากขายไอเทมนะครับ เราก็ดูว่าตะกี้นะครับ ต้องการฝากขาย เราดูว่าเราได้อะไรมานะครับตะกี้ ผมได้หมวกม่วงมานะครับ ในเลเวล30นะครับ32คนตะกี้รับ 10,000 นะครับผม จะขาย 10,000 ก็ได้ครับ แล้วแต่เราแต่ผมไม่ขี้เกียจขายนะเผื่อ ขายไม่ได้นะ ผมก็ขาย 9,000 พอครับ นี่ครับตั้งราคาแล้วก็เริ่มฝากขายครับผม ตะกี้ได้เสื้อทองมาด้วยครับ เสื้อทองตัวนี้เป็นของลิงนะครับ เราก็ขายสัก 15,000 ครับ ถ้าเล่นแรกๆชุดพวกนี้แพงมากนะครับชุดราคาเป็นแสนนะครับผม นี่นะครับผมได้ของมาค่อนข้างเยอะนะครับ มีสายเลือดเส้นหนึ่งครับ มีหินบวก17ก้อนนะครับ17ก้อนนี้ผมจะขายสักอันละ10,000นะครับ หินสูงนะครับผมก็จะฝากขายก้อนละ40,000นะครับ หินถ่ายทอดก้อนละ 44,000นะครับ แล้วก็มีตรงนี้นะครับขนเงินนะครับขนเงิน ก็จะได้ตังค์ ไม่ผูกมัดนะครับ เราก็มาขนตังค์กันนะครับ เรามาที่หน้าภารกิจประจำวันนะครับกดขนเงิน ก็วิ่งเข้าร่วมนะครับ ในนี้มันก็จะสุ่มให้นะครับมีรถอยู่4คันนะครับรถคันแรกนี้จะได้รางวัล silver แค่ 13,800 นะครับ น้อยมากครับรถสีทองก็จะเป็นที่ล่อตาล่อใจโจรนะครับมีการปล้นกันด้วยนะครับในนี้ผมก็ได้รถคันแรก มันสามารถรีได้นะครับแต่ต้องมีป้ายรีนะครับอันนี้ผมไม่มี ผมก็รับรถคันนี้มา แล้วก็ทำการขนนะครับ นำรถคันนี้ไปส่งนะครับที่เมืองเพื่อจะรับตังค์นะครับแล้วก็ค่า EXP ด้วย แต่ในระหว่างทางนะครับเกมนี้มันสนุกครับมันมีโจรครับ บางทีดวงดีเราอาจจะไม่โดนปล้นนะครับบางทีเราก็โดนปล้นครับ ต้องทำใจนะครับเล่นเกมนี้แบบโอ้โห PK ทุกแนวครับฆ่ากันทุกแนวเลยไม่มีแนวสันติเลยนะครับ นี่สิงห์เจ้าเมืองนะครับโอ้โหเจ้าเมือง ขี่สิงห์ครับทั้งเมืองมีสิงห์อยู่ตัวเดียว ไปละ หลังจากออกหน้าว่ามานะครับโอ้โหผู้คนครับ มารุมปล้นเราครับเต็มเลยครับ เขาจะทำอะไรเราหรือเปล่า เราก็ขนมาครับขนมาตามภาษาของเราครับ โอ้โหถูกโจมตีครับ สงสัยผมคงโดนปล้นแล้วครับเนี่ย โดนปล้นไปหนึ่งครั้ง ฆ่าไปจดหมายมาทันทีอันนี้โดน 5% นะครับ 10,000ก็โดนไป 5,000 ครับ ที่ 5% คือ 2,500 ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าโดนเท่าไหร่ ไม่ค่อยเก่งเลขเลย ครับเราก็มาส่ง เอารถเราไปส่ง ให้ได้นะครับมันปล้นทั้งหมดได้3ครั้งครับ ถ้าปล้นครบ3ครั้งนี่เราขนฟรีครับผม ได้ค่อนข้าง นี่นะครับ มันก็ดูแผนที่นะครับ ส่งที่ลานกว้างแล้วเข้าวาร์ปมาครับ กดเปิดแผนที่นะครับ จะมีใครมาดักปล้นเราหรือเปล่า นี่นะครับ มาส่งให้ NPC คนนี้ครับ ถึงเป้าหมายแล้ว เราก็กดที่ตัวหมูตัวนี้นะครับ เพื่อรับผลประโยชน์นะครับ ก็เสร็จนะครับ ภารกิจขนตัง ทีนี้ก็อยู่ที่ตัวเราแล้วนะครับ ว่าเราจะมีเทคนิคในการหาของมาขายยังไงนะครับ เพื่อที่จะได้ตังค์มาขายให้กับลูกค้านะครับ ลูกค้าก็คือคนเล่นด้วยกันนะครับ ที่เขาต้องการเงินนะครับ เพื่อที่จะไปซื้อชุดนะครับ ชุดพวกนี้ค่อนข้างแพงนะครับ 6 ล้าน 6M อะไรอย่างเงี้ยครับ เขาขาย M หนึ่งอยู่ประมาณที่ 80 ถึง 100 บาทนะครับ S13 เงิน M ค่อนข้างแพงนะครับ แพงมาก ตั้งแต่เล่นเกมมาผมไม่เคยเจอ M อะไรแพงขนาดนี้นะครับ ประมาณนี้ครับผม ตังค์ตัวนี้ก็มีแค่ 390,000 นะครับ ก็ยังขายไม่ได้ครับ น้อยเกินครับ ลูกค้าส่วนมากต้องการเยอะๆครับ มันมีหลายช่องทางนะครับในการหาของนะครับ คือลงดัน 6 วิถี ดันเจียนพักอะไรต่างๆนะครับ มันก็จะมีของรางวัลที่ตกลงมาครับ เราก็มาขายต่อให้เพื่อนๆในเกมเงี้ยครับ ขายเป็นเงินจริงก็ได้ครับ แล้วแต่เราคุยกันเองนะครับ เราก็พิมพ์ประกาศหน้าโลกนะครับ ว่าเราต้องการขายตังค์นะครับ แบบนี้ ขาย M ละ 100 อย่างเงี้ยครับ มีเยอะ สน ชิปมา แบบนี้ครับ แล้วก็ส่งไป ขาย M ละ 100 มีเยอะสนชิปมานะครับ มันก็จะมีคนเข้ามาถามเราครับ เป็นการส่วนตัว อย่างนี้ครับ จริงๆไม่มีตังค์หรอกครับ ผมแค่ส่งไปให้ดูเฉยๆครับว่ามันประกาศหาวิธีการขายแบบนี้นะครับ คือประกาศหน้าโลกนะครับ แล้วก็แต่ว่าผมขอเตือนอยู่อย่างหนึ่งครับ เกมนี้เกรียนเยอะมากครับ เวลาเราซื้อขายนะครับ ปกติแล้วผมจะให้ลูกค้าโอนมาก่อนนะครับ ปกติแล้วนะครับผมจะให้ลูกค้าโอนมาให้ก่อนนะครับ คุยคือแอดไลน์คุยกันเลยนะครับ แล้วก็ส่งใบเสร็จนะครับ มาให้เรานะครับ คือเราต้องมีจรรยาบรรณนะครับ คือไม่โกงใครนะครับ จรรยาบรรณเป็นหลักเลย เราต้องซื่อสัตย์กับตัวเอง แล้วก็ซื่อสัตย์กับลูกค้านะครับ เพราะว่าเราจะได้ทำมาหากินไปอีกยาวไกลเลยนะครับผม แล้วก็ชื่อเสียงของเราด้วย ครับ งั้นผมขอจบทริปการหาเงินเกมยุทธภพไม่ครบบาทเท่านี้นะครับ มีอะไรสงสัยก็เข้ามาถามเข้ามาคุยกันได้เลยครับ เป็นกันเองครับผม